สวัสดีค่ะ มาพบกับเฉลยข้อสอบชุดที่ หนึ่ง ค่ะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะสำหรับ part แรกเนี่ยเป็น part ของ conversation หรือว่าบทสนทนานั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะทำข้อสอบบทสนทนานะคะ ให้เราดูที่ situation ก่อนค่ะ situation แปลว่าสถานการณ์นะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรกัน อย่างข้อนี้เขาบอกว่า two friends meet at the bus stop นะคะ two friends ก็คือเพื่อนสองคนค่ะ meet นะคะแปลเป็น verb แปลว่าพบแปลว่าเจอนะคะ เจอกันที่ bus stop ก็คือป้ายรถเมล์นั่นเอง แล้วลินดาเนี่ยก็เลยพูดว่า Hi, how are you doing? หวัดดี นายเป็นไงมั่งสบายดีไหมคำว่า how are you doing นะคะ มันเท่ากับ how are you ปกตินั่นเองค่ะ แปลว่าสบายดีไหม ทีนี้เวลาที่มีคนถามเราว่าสบายดีไหมคำตอบก็จะมีได้ สอง แบบคือ สบายดีกับไม่สบาย แต่เราจะเลือกตอบอะไรให้เราดูประโยคที่เขาให้มาเพิ่มนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ I enjoy my new job. I enjoy my new job. คำว่า enjoy เนี่ยค่ะ มันมีความหมายเชิงบวกใช่ไหมแปลว่าสนุกสนาน เวลาแปลไม่ต้องไปแปลทุกคำนะคะ ให้เราโฟกัสคำที่เราแปลได้ก็เนี่ย เห็นคำว่า enjoy ก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมอ่ามีความสุขสนุกสนาน ดังนั้นแน่นอนคำตอบที่มาร์กจะตอบก็น่าจะเป็นความหมายเชิงบวก หรือฉันสบายดีอะไรทำนองเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูที่ choice กันเลยว่าอันไหนแปลว่าสบายดีนะคะ choice ข้อ หนึ่ง I'm so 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 แปลว่างั้นงั้นค่ะ ถ้างั้นงั้นก็แสดงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เราตีความไปก่อนว่าเป็นความหมายเชิงลบนะคะ Pretty good ดูข้อ สอง ค่ะ pretty good นะคะคำว่า pretty เนี่ยไม่ได้แปลว่าสวยเสมอไปนะ pretty นะคะ แปลว่าค่อนข้างได้ด้วยค่ะ ค่อนข้างดีนะคะ ก็อืมก็ค่อนข้างดีนะ ก็ยังดีนะคะ ก็เป็นความหมายเชิงบวกค่ะ ข้อ สาม ค่ะ I'm not well. I'm not well ข้อนี้ชัดเจนมากเลย not well คำว่า well แปลว่าดี not แปลว่าไม่ not well แปลว่าไม่ดี เป็นความหมายเชิงลบนะคะ ส่วนข้อ สี่ nothing much nothing much ก็แปลว่า ก็ไม่มีอะไรมากอะทีนี้เราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันไม่บวกไม่ลบอะข้อ สี่ เนี่ยนะคะ มันตีความได้ทั้งสองแบบ ดังนั้นเลือกแบบนี้ค่ะ อันไหนที่มันจะสอดคล้องกับ enjoy ได้มากที่สุด ระหว่าง pretty good, I enjoy อืม ก็ดีนะ ฉันมีความสุขกับงานดี กับข้อ สี่ nothing much, I enjoy my new job ก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะ ฉันมีความสุขกับงานดี เราจะเห็นว่าข้อที่มันมีน้ำหนักแล้วก็สอดคล้องกับประโยคข้างหลังมากกว่าคือข้อ สอง ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนึงนะ เวลาที่เราเจอ choice ที่ไม่แน่ใจว่าจะตอบข้อไหนดีเนี่ย ให้เราชั่งน้ำหนักดู เอาประโยคเนี่ยไปไปบวกกับประโยคที่เขาให้มานะคะ เราจะเราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ไปดูต่อที่ข้อ สอง เลยค่ะสำหรับข้อ สอง นะคะ แจ็คบอกว่า I don't feel well. I don't feel well. ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ I've got a headache. ฉันปวดหัว I have got a headache นะคะ เดี๋ยวดูให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ apostrophe ve ตัวนี้มาจาก have Got have got ก็แปลว่ามีอาการนะคะ เวลาที่เราจะบอกว่าเรามีอาการเป็นยังไง เราป่วยเป็นอะไรนะคะ ฝรั่งจะใช้คำว่า have got แล้วก็ตามด้วยอาการนั้นๆนะคะ โอเค ฉันปวดหัว แล้วลิซ่าจะพูดว่ายังไงดีคะ เพื่อนปวดหัว ข้อหนึ่ง It's so great. It's so great. มันยอดเยี่ยมมากเลย พูดแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ข้อสอง Congratulations Congratulations นะคะ แปลว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เราจะเอาไว้ใช้ในโอกาสที่เป็นการแสดงความยินดี เช่น รับปริญญาขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้ที่เป็นความยินดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดค่ะ ข้อ สาม ค่ะ That's a good idea. That's a good idea. มันเป็นความคิดที่ดีทีเดียวนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้เอาไว้ใช้เวลาที่มีคนเสนอความคิดออกมา ส่วนข้อ สี่ I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ ประโยคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประโยคที่เป็น pattern เลยนะ เวลาที่เราได้ยินเรื่องเศร้าเรื่องเออความผิดหวัง หรือว่าได้ยินว่าเพื่อนหรือว่าญาติของเพื่อนเข้าโรงพยาบาลแมวเพื่อนหายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเรื่องที่ไม่ดีมาประโยคนี้นะคะ เอาไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยคือ I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ ประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ สาม นะคะ ข้อ สาม ถามว่า how do you like your steak นะคะ คุณชอบสเต็กแบบไหน ดูดีๆนะ ข้อนี้ไม่ถามว่า do you like your steak นะคะ ถ้า do you like your steak จะแปลว่าคุณชอบสเต็กของคุณไหม แต่ถ้าถามว่า how do you like นะคะ how do you like เนี่ยจะเป็นการถามว่าชอบไหมชอบแบบไหน ให้อธิบายด้วยว่าชอบแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสเต็กเนี่ยชอบสเต็กแบบไหนก็แปลว่าชอบความสุกประมาณไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้หน้าที่ของเราคือหาข้อไหนว่ามันเป็นความสุกของสเต็กนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ I like it a lot. ฉันชอบมันมากๆเลย นี่คือระดับความชอบเนาะไม่ใช่ระดับความสุกนะคะ ข้อ สอง well done. Well done เนี่ยมันแปลว่าทำได้ดีก็ได้นะ เออ แต่มันมีสองความหมายค่ะ แปลว่าทำได้ดีกับแปลว่าสุกทั้งหมดสุกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ละค่ะ คือความสุกของสเต็กนะคะ ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าความสุกของสเต็กเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมี rare rare ก็คือดิบไปเลยนะคะถัดจาก rare นะคะก็จะเป็น medium rare medium rare เนี่ยก็จะแบบสุกๆดิบๆนะคะ ถัดจาก medium rare ลงมาก็จะเป็น medium ก็คือกลางๆอ่ะเริ่มจะสุกขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ถัดจาก medium ก็จะเป็น medium well เกือบสุก medium well นะคะ และสุดท้ายคือ well done well done นี่คือเอาแบบสุกเลยนะคะ นี่คือระดับความสุกของสเต็กนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสเต็กเราจะตอบด้วยความสุกของมันแบบนี้นะคะทีนี้ไปดูข้ออื่นค่ะ very much ชอบมาก ๆ เลย อันนี้เป็นระดับความชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อ สี่ very good สเต็กของฉันดีมากเอ่ออันนี้ก็ก็เวลาทำเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะตอบ well done ในข้อนี้ใช่ไหมคะ How do you like your steak? คุณชอบสเต็กแบบไหน ชอบมาก ไม่ใช่อยู่แล้ว ชอบมาสองข้อนี้ตัดทิ้งได้อยู่แล้วเนาะ um, very good ดีมาก ฉันคุณชอบสเต็กแบบไหนแบบดีมาก มันก็แปลกๆอ่ะ ข้อที่เราแปลได้เลยใช่ไหม แต่ well done เนี่ย well done เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นการชมเรื่องการทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับสาม choice ที่ที่ตัดทิ้งไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนมากกว่า เราเจอมันน้อยกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกแปลยากกว่านิดนึง อันนี้ก็น่าจะใช้เป็นการตัดสินได้ในในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องสเต็กหรือว่าไม่รู้คำศัพท์คำนี้นะคะ ก็นั่นแหละศึกษาไว้เยอะๆนะคะ พยายามหัดทำข้อสอบเยอะๆแล้วเราแล้วเราจะได้มั่นใจมากขึ้นเนาะอ่ะไปดูต่อที่ข้อ สี่ ค่ะสำหรับข้อ สี่ นะคะ Mary Mary เขาถามจินนี่ว่า blah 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 to Australia Ginny ข้างหน้าแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ที่ออสเตรเลียไหมจินนี่ จินนี่ตอบว่า yes two years ago แน่นอน ได้สิ ใช่ ใช่ two years ago เมื่อ สอง ปีที่แล้ว เอ๊ะ อะไรนะ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ข้อนี้ต้องคิดยังไงคะ ข้อนี้นะคะ เรามาดูทีละข้อเลยดีกว่า ข้อ หนึ่ง บอกว่า did you ever go did you ever go ever แปลว่าเคย go แปลว่าไป อ๋อ น่าจะถามว่าเคยไปไหมใช่ไหมอ่า น่าจะถามว่าเคยไปออสเตรเลียไหมจินนี่ เคยสิ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว อ่า เริ่มจะได้ เริ่มจะได้ไอเดียแล้วว่าน่าจะถามว่าเคยไปไหมนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู choice ข้ออื่นก่อนว่ามี choice ข้ออื่นที่ดีกว่านี้ไหม ดูต่อที่ข้อ สอง นะคะ ข้อ สอง บอกว่า do you ever go do you ever go เหมือนกันเลย คุณเคยไปไหม ever แปลว่าเคยนะคะ คุณเคยไปไหม ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ต่างกันยังไง ต่างตรงที่ข้อ หนึ่ง ใช้ did เป็น verb ช่องที่ สอง เป็นอดีตนะคะ ข้อ สอง ใช้ do เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ ไปดูต่อที่ข้อ สาม ก่อน Have you ever been Have you ever been Have you ever คำนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ Have you ever เป็นสำนวนที่แปลว่าเคยไหม แบบถูกต้องเลยนะคะอ่ะเคยไหม เคยไปออสเตรเลียไหมจินนี่นะคะ ส่วนข้อ สี่ Are you ever going Are you ever going คุณเคย กำลังไป เออ มันมี are going ไง คุณเคยกำลังไปไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ค่ะ เราจะตอบข้อ อ้าว choice ผิดนะคะ โทษทีค่ะ เราจะตอบที่ข้อ สาม นะคะ Have you ever been แปลว่าเคยไหม งั้นเวลาที่เราเจอประโยคที่ต้องการคำว่าเคยไหมนะคะจำประโยคนี้ไปใช้เลยค่ะ Have you ever been คุณเคยไปที่นั่นที่นี่ไหมค่ะ โอเค ทีนี้สำหรับข้อหนึ่งเนาะ ข้อ หนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ verb ช่องที่ สอง นะคะ แต่ว่าเขาเอามาลวงเฉยๆนะ เนี่ย ประโยคนี้เราไม่ใช้กันนะคะ Did you ever go เนี่ย ไม่ใช้กันเนาะ จะถามว่าเคยไปไหม Have you ever been นะคะ ไปดูต่อที่ข้อ ห้า ค่ะ ข้อ ห้า Sally บอกเอ่อจอห์นบอกว่า Sally have you ever tried Thai food Have you ever tried Thai food นะคะ คุณเคยเห็นไหม Have you ever อีกแล้ว คุณเคยลองอาหารไทยไหมคำว่า try แปลว่าลองนะคะ ทดลองเออคุณเคยลองอาหารไทยไหม Sally บอกว่า of course I tried it last week แน่นอน of course นะคะ แปลว่า yes นะอยู่ในกลุ่มของ yes นะคะ แน่นอน ฉันลองทานมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง แล้วจอห์นจะถามต่อว่ายังไง แล้วแซลลี่บอกว่า it's awesome มันเยี่ยมมากเลย awesome แปลว่าดี เป็นความหมายเชิงบวกนะคะ แปลว่าเจ๋งเลย อร่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความหมายที่แปลว่าดี เพราะฉะนั้นตรงนี้จะถามว่ายังไง คนแซลลี่ถึงได้บอกว่ามันดี เออ มันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเออ จอห์นต้องถามว่ามันเป็นยังไงบ้างล่ะ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร แน่นอนว่าคำถามที่แปลว่าเป็นอย่างไรคืออะไรคะ How เออ อันนี้เป็นเรื่อง ดับเบิลยู เอช question นะคะ how how แปลว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แค่นี้เราก็จะสามารถตัด choice ออกได้คือ choice ข้อ สอง ตัดทิ้งเพราะขึ้นด้วย where ถามสถานที่ ข้อ สาม ขึ้นต้นด้วย is ถ้าขึ้นต้นด้วยด้วย verb to be หรือ verb ต่างๆนะคะคำตอบจะเป็น yes กับ no นะคะ เป็น yes no question ก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เหลือ how สอง how ข้อ หนึ่ง how was it มันเป็นยังไงบ้าง กับข้อ สี่ how much is it how much จำไว้เลยว่าเอาไว้ใช้ถามราคานะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ได้ตอบเป็นราคาก็ตัดทิ้ง ตอบ how was it มันเป็นยังไงบ้างล่ะ อ๋อ มันดีมาก มันอร่อยมากนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อ หก นะคะสำหรับข้อ หก ค่ะ จะเริ่มเป็นข้อสอบที่เป็น vocabulary นะคะสำหรับ part vocab เนี่ยนะคะ มันก็จะมีข้อสอบที่เป็นคำศัพท์ตรงๆเลย หรือว่าเป็น phrasal verb หรือว่าเป็นสำนวนนะคะ ก็แล้วแต่เขาจะเลือกออกสำหรับข้อ หก เนี่ย เป็นเรื่องของ phrasal verb phrasal verb คืออะไร phrasal verb ก็คือการที่เขาเอา verb มาบวกกับ preposition ค่ะ แล้วเกิดเป็นความหมายใหม่แบบนี้เราเรียกว่า phrasal verb นะคะ แล้วเรามาดูดีกว่าว่าสถานการณ์นี้มันจะแปลว่าอะไรนะคะ โจทย์บอกว่า she blah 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 a ridiculous red hat to go to the party นะคะหล่อน หล่อนทำอะไรก็ไม่รู้กับ ridiculous red hat แปลไม่ได้ข้ามไปเลยนะคะคำนี้ แล้วก็มาดูที่คำว่า hat หล่อนจุดๆหมวก เพื่อที่จะไปงานปาร์ตี้ หล่อนอะไรหมวกคะ ที่จะไปงานปาร์ตี้ หล่อนจุดๆหมวกเพื่อที่จะไปงานปาร์ตี้ หล่อนน่าจะใส่หมวกใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะให้เราคิดแบบนี้เลยค่ะ ใส่ อ๋อ หล่อนใส่หมวกเพื่อที่จะไปงานปาร์ตี้ ใส่หมวกข้อไหนล่ะที่แปลว่าใส่นะคะ มาดูทีละคำเลยค่ะ เวลาเราจำ phrasal verb นะ เราจะเหมือนกับการจำคำศัพท์อะค่ะ ต้องจำไปทีละคู่คำ ซึ่งจะยากนิดนึง ยากกว่าคำศัพท์นิดนึงนะคะ มาดูที่คำแรกค่ะ put down นะคะ put down ค่ะ แปลว่าดูถูกเย้ยหยัน อืม ดูถูกนะคะ put on put on วางบน วางบนใช่ไหม วางบนนี่แหละคำนี้แหละที่แปลว่าสวมใส่ มันไม่ได้ มันไม่ได้เดาได้ง่ายๆแบบนี้ทุกคำนะคะ แต่เผอิญว่าคำว่า put on เนี่ย มัน มันดันตรงตัวนะคะ สวมใส่ค่ะ ข้อ สาม put off put off put แปลว่าวาง off แปลว่าออก ไม่ได้แปลว่าวางแล้วออกไปนะคะ put off แปลว่าเลื่อนออกไปค่ะ เลื่อนออกไป เลื่อนนะคะ เห็นไหม อย่างที่ครูบอกว่ามันไม่ได้แปลตรงๆได้ทุกคำนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ put away put away away แปลว่าออกไปใช่ไหม put away แปลว่าเอาออกไปค่ะ เอาออกไป ดังนั้นเนี่ยนะคะ การจำ phrasal verb เนี่ยครูทำคลิปไว้ให้นะคะ ที่คำศัพท์และสำนวน รู้สึกว่าจะโพสต์ไว้นานแล้วแหละ ก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะ มีเรื่องของ phrasal verb ด้วย โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่เราต้องการคือคำว่าสวมใส่ใช่ไหม ข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะ หล่อนสวมใส่หมวกสีแดงไปงานปาร์ตี้ เพื่อที่จะไปงานปาร์ตี้ ส่วนไอ้คำว่า ridiculous ที่ครูให้ข้ามเมื่อกี้นี้นะคะ มันแปลว่าที่ตลกขบขันค่ะ ก็คือใส่หมวกที่ดูตลกตลกอ่ะ สีแดงไปงานปาร์ตี้ ดูตลกนะคะ น่าขำ น่าขัน โอเค น่าขัน อ่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำเนาะ อ่ะ ไปดูต่อที่ข้อ เจ็ด ค่ะ ข้อ เจ็ด บอกว่า Robert has been a bank manager for three years. Robert เนี่ยนะ เขาเคยเป็น ไม่ใช่เขาเคยเป็น เขาเป็น bank manager ผู้จัดการแบงก์มาเป็นเวลา สาม ปีแล้วนะคะ เป็นมา สาม ปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่า manager manager ผู้จัดการที่เรารู้จักเนี่ย ตรงกับคำศัพท์ในข้อใด เออ อันนี้ง่ายหน่อย ข้อ หนึ่ง staff staff แปลว่าอะไร แปลว่าเจ้าหน้าที่ใช่ไหม boss boss ก็แปลว่าหัวหน้าเจ้านายอย่างนี้ใช่ไหมคะ officer officer แปลว่าพนักงานค่ะ office ก็คือสำนักงานใช่ไหมคะ เวลาเติม er เข้าไปมันจะเป็นคนที่ทำงานในนั้น หรือว่าคนที่ทำอาชีพนั้นๆ officer คือพนักงานบริษัทนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ สี่ worker worker ก็แปลว่าคนงาน work แปลว่างาน เติม er เข้าไปกลายเป็นคน คนงานนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคำที่ตรงกับ manager คือคำว่า boss นั่นเองค่ะ